อ่าสวัสดีทุกคน ตอนนี้เรา จะมาอ่าเรียกว่าไงอะ แบบว่าสอนวิธีการ เรียกว่าอะไรอะ ตัดเส้นนะ ตัดเส้นแล้วก็ระบายสีแบบง่ายๆแบบ basic basic อะไรประมาณนี้แบบว่าใครๆก็ทำได้อะไรอย่างนี้นะ อืม ไม่เสียงเด็กแถวบ้านช่างดังแล้วกัน <coughs> ก็คืออ่าเราก็อีกนะ เราก็กดไปที่นี่ นี่คืออืม new line work layer นะ ถ้าไม่เห็นเดี๋ยว เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูอีกทีนะ ตรงนี้ new line work layer มันจะเป็นรูปเหมือน กระดาษแล้วก็มีปากกานะ แล้วก็จากนั้นเราก็ เลือกไปที่เส้น curve ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปทำเราก็มาร่างก่อน อันนี้คือใช้เมาส์หนูนะ ใช้เมาส์หนูในการร่าง วันนี้ใช้เมาส์หนู เราร่างสัก ใหญ่ๆเลยดีกว่า เราใช้สีชมพู สมมติเราจะวาดเป็น อันนี้ว่ะ เป็นรูปหัวใจ โอ้ยหัวใจ ปั๊บ แล้วก็มีตา ชึบ นี่นะ อุ้ย เป็นตาเงี้ย แล้วก็มีขนตาด้วย เฟรแต่เราไม่มีคิ้วแล้วก็ นี่ <laughs> ไงไม่รู้ อ่ะเราซูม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  แล้วที่เราคือเรามี layer หนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย มันจะมีคำว่า O opacity อะไรเนี่ย โอ้ อ่านไม่ออก แล้วก็ ให้มันแบบ เป็นลดการลดภาพให้มันแบบเบลอลง หรือว่าเราจะ ให้แบบภาพมันจางๆนะ แล้วก็ประมาณนี้ก็พอ แล้วกลับไปที่ line work ที่เราสร้างใช่ไหม นะ เลือกคำสั่ง curve มันจะเป็นแบบเส้นแบบนี้ curve สมมติพอเราติ๊กปุ๊บ มันจะโค้งตาม นี่ แต่ว่าสมมติถ้าเราเป็นลายเป็นเส้นธรรมดาคือเรา มันจะเป็นแบบนี้เลย นี่ เป็นอย่างนี้นะ เราใช้ curve เส้นสีดำ เอาน้ำตาลดีกว่า น้ำตาลน้ำตาลหน่อย อ่ะ น้ำตาลแดงหืม เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เอาขนาดเส้นประมาณ ใหญ่ๆหน่อยละกันเป็นภาพแบบ นี้ เราค่อยๆลากตามแบบที่เราลากไปเลย นี่ล่ะ เงียบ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  เสร็จแล้วดูหัวใจแล้วรู้สึกอืมหัวใจมัน มันแปลกๆเราสามารถเลือกที่เครื่องมือ edit ที่อยู่ข้างเครื่องมือ curve เลยนะอยู่ข้างบนเลย แล้วก็สามารถเลือก ขยับ ขยับตามที่เราแบบเราต้องการนะ โอ้ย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  นี่แล้วสมมติถ้าเราอยากเพิ่มเส้นให้มันแบบ อีกแล้วก็เข้าไปอย่างนี้นี่ เห็นไหมมันจะมีเส้นอย่างนี้ใช่ไหม เราสามารถคลิกไปตรงเส้นปุ๊บนี่มันจะมีเส้นใหม่เพิ่มขึ้นมาถ้าเราอยากลบเราก็กด Ultimate แล้วก็ลบไปที่เส้นนั้นสมมติถ้าเราไม่ต้องการลบเส้นแต่เรารู้การแบบ ลบลบลบแบบ ให้เส้นมันหายไปเลยแล้วก็กด Ultimate แล้วก็เอาไปตรงบริเวณนี้นะที่มันไม่มีจุดอะนี่มันก็จะหายไปอย่างนี้เลย ปุ๊บ เมื่อเรา ต้องการแบบ ครอบเพิ่มแล้วก็ทำไป นี่ สมมติว่ามันเท่ากันสมมตินะสมมติมันเท่ากันแล้วนะ ดีไหมทำไมหน้ามันโหดจัง จะฆ่าใครวะเนี่ย หน้าตาเลยดูโหดนะฝั่งเนี้ยเอาขึ้นนิดนึง อ่านี่ใครเด้อน่ารักหน่อย รู้สึกตามันไม่ค่อยเท่ากันนะ อืม โอเค ถือว่าโอเคแล้ว พอแบบนี้ จากนั้นมันจะมีเครื่องมือคำว่า พีซัวอืม ไม่แน่ใจนะลองไปหา มันอยู่ข้างๆกับ edit เลยอะ นี่แล้วก็เป็นการนี่เดี๋ยวนะนี่คือเส้น สามารถปรับขนาดให้มันเส้นมันเล็กลงอ่าหรือเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้น ก็ได้นะ นี่แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการตัดเส้นแบบง่ายๆนะ ปุ๊บเราก็สร้างไปที่ new layer อ่าเราจะได้ layer มาทีนี้เราเอาวางไว้ล่าง ล่างข้างล่างของ line work นะอ่าลืมลืมเราที่เราล่างไว้อะเราปิดตาไปเลยเนี่ย นะไม่ให้เห็นนี่ก็ตรงนี้นะไม่ต้อง ติดตามันไปเลย นั้นถึงขั้นตอนการลงสีแบบ ง่ายๆคือให้เราเลือกที่ เอ่อ magic นะ magic brush เหรอเฮ้ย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  นี่แล้วก็คลิกไปเลยที่บริเวณ layer อย่างนี้ มันก็จะเป็นสีม่วงๆขึ้นมา สีมันก็จะเหลืออันเล็กๆแล้วก็ซูมเข้าไป เก็บทุกให้ให้มันทุกรายละเอียดนะ อ่าภาพของเราจะได้แบบเรียกว่าไงอะ ไม่มีแบบเป็นสีด่างๆดำๆก็จะเป็นแบบสีเท่ากันหมดนะอย่างนี้ เราก็เลือกถังสี หัวใจก็ต้องสีชมพู ชมพู ชมพูแบบ อืม นี่เทไปเลย อันนี้แบบง่ายนะแบบ ให้มันคุมไปก่อนแล้วนี้ ทีนี้แล้วก็สร้าง layer ใหม่ new layer แล้วก็ใช้สีที่ เข้มขึ้น เข้มขึ้นนะคะในการระบาย เงียบเงียบเงียบ โอ้ยมือสั่น เอาประมาณนี้ก็พอแล้วก็ใช้เครื่องมือเบอร์ เบอร์มันซะ อ่า เบอร์เบอร์ บางทีอาจจะลงสีไม่สวยนะ <laughs> ไม่ค่อยเก่ง นี่ เรียบร้อย คิดว่ามันสวยแล้วกัน ทีนี้ก็เลือกเป็นสีอ่อนดีกว่า ให้มันทำเป็น เฮ้ย ลืม กลับมาใช้ เราจะใช้แบบเป็นบัตรนี้ หรือว่าเป็น water เป็น pen หรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราแบบเราชอบหรือเราถนัด แต่ว่าบัตรนี้ก็เหมือนแบบพื้นฐานพื้นฐานเลย ได้แล้วนะ เป็นแบบเงา ว่าทำให้เขาไม่รู้ว่าเอิมเราตัดเส้นออกจาก โอเคย่ำแย่นิดหน่อย เราก็ใช้เครื่องมือนี้เลยกัน ถู ให้มัน เนียน ถ้าบางทีเราลงลงสีแบบ <laughs> ไม่ค่อยสม่ำเสมอเช่นเราใช้อย่างเงี้ย วันนี้รู้สึกแบบ แสบตามากเลยอะวาดรูปอยู่ว่ารู้สึก ยังไงยังไงก็ไม่รู้อะ แบบแสบตาแสบตามากเลยอะตอนเนี้ย อืม ดีแล้วกำลังดีแล้ว เสร็จแล้วให้เรากดนี่ clear selection เส้นก็จะหายไป แล้วก็สร้าง new layer อีก การทำตา นะคะก็สีขาว สีขาว เนี่ย เฮ้ย เอาไว้ล่าง ล่างสุดดีกว่า แล้วเราทำอย่างนี้ มันจะได้แบบ ไม่เห็น นี่เราก็สร้างแววตาสีชมพูชมพูให้ดีกว่า สีชมพูม่วงๆแล้วกัน การวาดน้ำตาง่ายๆก็อย่างนี้ไปเลย แล้วก็ทำสีขาวแบบนี้ เรียบร้อย เป็นเหมือนหัวใจหดเลยเนี่ย มันหน้าตามัน <laughs> แบบสีมันมุ้งมิ้งนะ แต่ว่าหน้าตามันแบบ จะไปหาเรื่องใครหรือเปล่าอะไรแบบนี้ อ่ะ เสร็จแล้วนะ กับการขั้นตอนง่ายๆสำหรับ อ่า เรียกว่าไงอะ ตัดเส้น แล้วก็ลงสีแบบ อืม ง่ายง่าย สามารถไปทำได้เลยทันทีนะ อ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะ ขอบคุณนะจ๊ะ